นะครับมื้อนี้ลาบเป็ดคือเก่าพี่น้องเนื่องจากเมนูนี่คนเบิ่งหลายหลายเนาะฮอด ห้าพัน คนนะ อ้า มือสังหารบ่
เมื่อวานว่าล้างรถเดียวล้างรถ ไปเกี่ยว
เมนูลาบเป็ดคักอันดังแฮงเนาะพี่น้องคนเบิ่งหลายคักนะสิสิลาบแต่เป็ดนี่แหละบ่ลาบแนวอื่นดอก
คนดัง
ในการอยู่เฮ้ย เออได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวติดเดี๋ยวเดี๋ยวว่านี่
ว่าเป็นเรือ
เอาใส่อีกเลยมันน้อยโพดได้นะ ใส่อีกต้มน้ำเดือดๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านเฮาครับ บรรยากาศดีครับบ่ฮ้อนเด้อปีนี้ตกมาตกมาปีนี้น้ำดี
แดดแดดแดดลมลมตก
เออ จะไปกินไอติมเด้อนะหวานเจี๊ยบ โอ้บรรยากาศเนี่ยได้ดีเนาะ
เอาหมอบ เอาหมอแบบแยกกัน
บ่มันมันมัน ซื้อเหมือนมัน มาขายตัวอีกโมกได้ไม่ดี
โอ้ เป็ดแซ่บเนาะพี่น้องเนาะจนมีคนทักมาล่าสุดเขาว่าโลละแปดสิบเขาจะลดมาเหมาเอาได้ดิ
ขายบ่ได้นี่
ฮะตายตายเดี๋ยว
เขาโหด
ว่าเขาสิเซ็นเซอร์ไว้เลย เออ
นี่ว่าคือข้างว่า
อ่าสามโมงนะ
ถือโอ้ บ่ถือเส้นครับ
แล้วน้องอย่ากลัวอายว่าสิบอกน้องบ่ดังบ่หัวใจสะเทือนแข้งขาจะ
เอาอยากดูเฮ้ย
กัน
เอาอยากดู
เออเฮ็ดเดียว
ได้ยินหลายคน
เลยยัง
ใส่ใบกลมได้ใบ คือของเออ
มาคือบ่คนแข็งเกะ
บ่ใบเป้นี่แหละ
ยี่ดีบ่
เฮ้ยใบเปมันนั่นได้กะมันโป่งได้
จะมาทำการครัวนะครับ นี่แหละ เป็ดโลละแปดสิบเด้อเฮือนบ่ได้ก่อเฮ้ย เฮือนไอ้โบเนาะ
เออหอดร้อยหนึงคือเขา
มีมันนอนพี่
ชุกสิเอิ้นดอก
ว่าใส่อีกรอบหนึงเลย
โอ้ของแห้ง ของแห้งพี่น้องของแห้งพุ่นน่ะ
ของแห้งบ่
เออ
บาดมือเลยฮะ
โอ้โหถ่ายยี่เขาเห็นที่ตอนโอ้โหถ่าย
เป็ดโลแปดสิบ
อืม
ดังครับ
ไปยังมามาโหลดบ่
เออที่อยู่เอาให้
ตั้งนี้
เขาจะเราเปลี่ยนอยู่เพื่อมาท่านะเจ้า
เสียบสีครับเอาไหมเอาไหม
จักเลยว่าเป็นจัง
เบิร์นเบิร์นเบิร์น
เบิร์นครับเบิร์นหนังเป็ด
ไฟไฟหมดถึง
เอ้าจะมายังไงเนี่ย
อยู่นี่เบิร์นหนังเป็ดเฮ้ยเมื่อเฮือนได้สะเบิร์นหนัง
อืม
จะบอกให้เขา
หนังกี้วะ
ดูยิ้มโต้
เห็นไหมครับมันอย่างท่านใจ คือมาพอกันสันเฮ้ย
บ่ายว่ะ
คือ
รถยัง
อืม
ช่วงนั้นนะ
วีหนึ่งวีสอง จะมาเครื่องมันอันนี้บ่ซั่น
ยำลำอีกเลย
อืม
เอาหอนเลยวะจ๊ะ
เนาะมันบ่ายเลย อืมแม่นเด้อเฮ้ย
แม่นบ่
อืม
เครื่องหอนมันอยู่ไหนจ๊ะ
เครื่องทอดอยู่ทางแข็งเถอะเด็ดมาไว้ พี่น้องถ้าลาบเป็ดนี่ถ้าบ่มีเครื่องทอดถือว่าบ่ผ่านเลย
อืม
บ่ได้บ่ได้ มีเครื่องทอดพี่น้องเอ้ย
มันเบิกขายเบิกที ก็ขายเนาะ
โบกี โบกีบ่ขายบ่อย่างเงี้ยหรอ
ทอดใบกะเพราเนาะพี่น้อง
ว่าออกมาเลยโอ้ยเปิดเติมแล้ว เงินบ่เงินบ่บ่
แม่นๆน่ะนี่เครื่อง
ใบลอยเป็นสองพัน ใบลอยเป็นพัน ที่เด็ดได้เนี่ยนะพริกนะ
เป็นตอนตั้งใจให้ครับประชัน
ไป
จากเขามาคอมเมนต์ลาบเป็ดเป็นปังแห้งเลยขาดแต่เป็ดนี่เฮา
แล้วคอมเมนต์จะบ่ เดิมมันเนาะอาจารย์ไปสุทีมันเนาะ
เอาเนี่ย
โอ้ยเนี่ยว่าว่า
ทอดพริกกินครับพี่น้องลาบเป็ดห้ามขาดเด็ดขาด
จิ้ม ถือมีดไปหรอวะ มาแวะ
มาเด้อพี่น้อง
กินข้าวน้ำกันจ้าแซ่บแซ่บต้มไข่
เพราะมันกับบริกินเหียนมาได้เนาะ แค่ตรงไป
อย่างอย่างง่วนลงหน้าวะ
มาเด้อพี่น้องกินเขา
กินเห็นบ่กินจ้ำเขาหนังหัวนะ
เจ้า
จานจานกูคือจะได้
บ่เฮ้ยบ่อยากออกชื่อเนาะ
เบิ่งกันนะ
โอ้ บ่เป็นหยังดอกมาเด้อพี่น้องกินข้าวโอ้แซ่บๆแท้กินข้าวโอ้ย
มาแก่เยอะเลย
ทอดไข่ก็แซ่บโอ้พี่น้องปิดคลิปไปเด้อครับแซ่บหลายว่าซั่น
กินข้าวน้ำกันจ้าแซ่บแซ่บต้มไข่
เสาบรถพี่น้องเอ้ย เกิดดีสามทุ่ม
เขากำลังเปลี่ยนกะ
อืม
กินอยู่ไทยสามทุ่มตวนมันวะ ผ่านเบิดละผ่านน่ะที่อันนี้มันยังงงอยู่เลย ทายใครทำเลย
เอามาเว้ย
บ่เห็นเหรอข้าข้า ข้าข้าก็อีเลยเนี่ยกล่องงไปทั้งเถื่อก็ต้องเอียงสายได้ยินนะ